สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่พยายามเรียนมาปี 2 ปีก็ตอนนี้ก็คือไนท์ก็จบผู้ช่วยพยาบาลที่สวีเดนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะจบวิชา vård เนาะ vård och omsorg เพื่อนๆค่ะหรือว่าผู้ช่วยพยาบาล undersköterska ที่ประเทศสวีเดนเป็นที่เรียบร้อยวันนี้วันสุดท้ายเนาะวันสุดท้ายก็ ไปรับใบเกรดแต่ว่าใบเกรดเขาอะครูยังเขาเรียกอะไรเขายังทำไม่เสร็จนะนั่นเองนะแต่ก็คือจบอย่างเป็นทางการเพื่อนๆค่ะจบอย่างเป็นทางการ แต่สำหรับไนท์คือยังไม่จบดีก็คือยังต้อง เรียนอีกวิชาก็คือวิชาของภาษาสวีเดนนั่นเองนะของถ้าอย่างนั้นเราจะไม่ได้ใบประกาศครับเพื่อนครับแต่สำหรับวิชาอื่นคือจบหมดแล้วครับเพื่อนครับยังสู้อีกนิดเดียวแล้วครับเพื่อนครับแต่ตอนนี้ก็จบประมาณ 90% แล้วครับเพื่อนครับยังอีกนิดเดียวก็จะจบแบบว่าเต็มตัวนะครับทีนี้ก็คือสถานการณ์ต่อไปคือทำงานกับทำงาน เขาเรียกอะไรอาชีพนักเรียนก็จะหมดสิ้นไปเพื่อนๆค่ะแต่ก็คือเทอมหน้าคือมีแบบว่าวิชาเดียวคือแบบว่าเรียนไม่ได้ทางที่นั่นเองนะเพื่อนขาเนาะนี่รายการมาแบ่งปันคือมาสู้ก็คือหลายปีเหมือนกัน2ปี3ปี2ปีนะ2ปีก็คือเรียนผู้ช่วยพยาบาลนะเพื่อนขาในที่สุดก็ทำได้กับเพื่อนขานะคะ